ແບບຊັ້ນບໍ່?
ໂດຍ ໃຫ້ແບບນີ້ແຫຼະ.
ໂອ້ຍເນາະ ຊິໄປຟ້ອນໝໍລຳຢູ່ໃສເດ້ມື້ນີ້? ຢູ່ຄະນະໃດເດ້ນີ້ເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ໃຊ້ປູເປັນຢູ່ບໍ່? ນີ້ແຫຼະ ໝ່ອງໝໍລຳເວທີເຈົ້ານີ້ ນອນຢູ່ນີ້ແຫຼະ. ໂອ້ ຄັກບໍ່?
ໂດຍ ຄັກ.
ສາທຸ ຄັກໆໆ ບາດນີ້. ບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປີດມາໂລດແມ່ນຫຍັງນີ້ເນາະ. ວ່າຊິແມ່ນໜ້າຕ່າງກໍບໍ່ແມ່ນ ວ່າຊິແມ່ນປະຕູກໍບໍ່ແມ່ນນີ້ເນາະ. ຄັນວ່າປະຕູທາງຂຶ້ນນີ້ມັນຕ້ອງມີບັນໄດຢູ່ນີ້ເດ້ນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຜູ້ທາງນ້ອງເພິ່ນ ໝ່ອງໜ້າຕ່າງຊົມວິວບໍ່ລະ?
ໂດຍ.
<laughs> ເອົາ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງແດ່ນ້ອງລະ.
ສະບາຍດີ.
ໂອ້ຍເນາະ ພີ່ນ້ອງ ນີ້ໄມໃຫ້ບໍ່ຊຽງແດ່. ໂອ້ຍ ຢືນຢູ່ຂ້າງລ່າງເລີຍເດ້ ບໍ່ຊຽງກັບພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາ ກ່ອນອື່ນກໍສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ກັນເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ພົບເຈີກັນກະ ໂອ້ຍເນາະ ພີ່ນ້ອງ FC ຈະໄດ້ຮັບໄດ້ຊົມໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ ສຳລັບທາງນ້ອງ ເຈົ້າຊື່ຫຍັງນ້ອງລະ?
ນາງລືຍ ນາງເມີຍ.
ນາງເມີຍ.
ໂດຍ.
ນ້ອງເມີຍພີ່ນ້ອງເນາະ ອາຍຸຈັກປີແລ້ວນ້ອງລະ?
11 ປີ.
11 ປີແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ກະບໍ່ຊຽງກໍເຂົ້າມາຫາເພິ່ນຄັ້ງແລກພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາກະນີ້ແຫຼະເນາະ ບ້ານເຮືອນຊານລາວ ປຶ້ງຊຶ້ງຢູ່ນີ້ເນາະ. ໃຜສາຍ່າງມານີ້ບາດນີ້?
ເອື້ອຍເຮົາ.
ຮະ?
ເອື້ອຍ.
ເອື້ອຍບໍ່?
ໂດຍ.
ອໍ ບໍ່ໄດ້ແມ່ນແມ່ບໍ່?
ບໍ່.
<laughs> ອໍ ເອື້ອຍແທ້ໆບໍ່ນ້ອງລະ?
ໂດຍ.
ໂອ້ ຫຍັບເຂົ້າມາໃກ້ໆກັນຢູ່ຫັ້ນນ້ອງລະ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງຢູ່.
ສະບາຍດີ.
ດູເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັກປີແລ້ວສະຜູ້ນີ້ນະ?
5 ປີແລ້ວ.
ຮະ?
5 ປີ.
ບໍ່ແມ່ນເອື້ອຍເຈົ້າອັນໃດ?
15 15 ປີ.
15 ປີ. ຊື່ຫຍັງເອື້ອຍເຈົ້າ?
ນາງລືຍ.
ຄົນລະ ເອົ້າ ເຈົ້າຊື່ຫຍັງໃສ່ກິນນີ້?
ຂ້ອຍຊື່ນາງເມີຍ.
ນາງເມີຍ ຜູ້ນີ້ຊື່ນາງລືຍ.
ໂດຍ.
ໂອ້ຍ ຊື່ກໍຫຼາຍເນາະ ຈັດຊື່ງາມແຫຼະນີ້. <coughs> ໂອ້ຍ <coughs> ເອົາ ເບິ່ງກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຽວເຊຽງຂຶ້ນໄປເບິ່ງເທິງເຮືອນກ່ອນຊະເນາະ. ປ້າ ມັນຍັງຄືແລດແທ້ນີ້ບໍ່? ມື້ວານນີ້ຄືບໍ່ໄດ້ແລດປານໃດບໍ່ນ້ອງລະ?
ໂດຍ.
ມື້ນີ້ແລດແຮງມື້ນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ແຊບບີບີເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປ້າ ນີ້ ຕາດເນາະ ມັນຊິຫຼຸດແດ່ນີ້ເນາະ. ຜູ້ນ້ອຍໆນັ້ນກໍນ້ອງເຈົ້າບໍ່?
ໂດຍ.
ສາມຄົນບໍ່ ຊຸມເຈົ້າມີພີ່ນ້ອງ?
ໂດຍ. ສີ່ຄົນ.
ສີ່ຄົນ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ คันสิแม่น นี่แหละเนาะคันสิเว้าก็ เป็นประตูหนีภัยนะคันสิเว้าก็ ประตูหนีผจญภัยเวลา พี่เถียงกันนี่โหลดหนีเลย <laughs> ไปเนาะเบิ่งก่อนขึ้นไปเทิงเฮือนเพิ่นก่อน อ๋อโธ่ ของครัวอันนี้เนาะ โอ้ใช้อันนี้ล่ะมีหยังอยู่หยังกินอันนี้นะ
ไผ่
ฮะ
ไผ่
บ่ แจ่วหมกพริกบ่อันนี้นะ
โดย
ปาโธ่พี่น้องเอ้ย
หม้อกึด
หื
หม้อกึด
บ่
หม้อ
หม้อ
โดย
หม้อคือบ่มีใช้หม้อสมเจ้า
บ่มีหมอ
ใช้ลุกมาพี่เจ้าน่ะนะ ใช้นะใช้หม้ออันที่จะต้มเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแต่ละมื้ออันนั้นอยู่ใช้
แกละมือ
เอามาเบิ่งอยู่หั่น
อุ่นอยู่แบบนี้ หม้อห่าวนี่
ใช้นั่งเบิ่งก่อนละนั่งลงก่อน เพราะมียังไข่ติดอยู่นี่เนาะ
โดย
เจ้าขัวไข่บ่
โดยเฮาคั่วไข่
เจ้าบ่เฮ็ดจ้ะ ไปเฮ็ดกิน
แม่เฮา
เอาอีหล่าเฮ็ดบ่ได้เป็นบ่
เฮาบ่เคยเอ็ด
ฮะ
เฮาบ่เคยโค
เจ้าบ่เคยคั่ว
โดย
ปลามีหยังนี่
มันโค
บ่นี่เลย มันคือปึงในนี่นี่
มันเปิ้งอึดอึดไผเอ็ดให้
ปุ้ย เคยโลมอยู่บ่นี่
โดย
ปลาโถ่พี่น้อง
อุ่นเนาะอุ่น
ของแท้ดิล้อนี่ที่ผ่านมายังว่าธรรมดาอยู่ เอานี่แบบโกนจงโป้งเลยนี่เนาะ
โดย
ประตูนี่ไพ่อีกนะนี่ก็เนาะ
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ย ยังนี่ โป่งเป้งอยู่นี่เนาะ
โดย
โอ้ย เบิ่งขออนุญาตเด้อเนาะ ยังแต่ฮักเด้อนี่พี่น้องเอ้ยย่างแห้งบ่ได้เด้อนี่ คันน้ำหนักฮะ ฮักบ่ล่ะ โอ้โหดแท้นี่ <laughs> ไปอาบน้ำได้ล่ะไปฮ้อนเด้ ไปหาสุนัขคนเจ้าน่ะไป เนาะเอาบัดนี้พี่น้องเอ้ยทางน้องน้อยเพิ่นก็ลงไป หาล้างหน้าล้างตาก่อนเนาะ
โดย
อยู่นำกันจักคนเบิดนี่
6 คน
ดังนี่ได้
โดย
6 คน
โดย
ตัว เรื่องแท้นี่เนาะ บุบบ่ำบุบบ่ำเลยเวลาขึ้นมานอนนี่เนาะ
โดย
ไผเป็นลูกกก เป็นผู้ใหญ่
เอ้ยฮะนี่
ผู้นี้บ่
โดย
ต่อมา
โดย
เจ้า
โดย
เป็นน้องเคยเป็นเอื้อย
เป็นเนื้อย
โดย
ต่อมานั่นผู้นี้เนาะ
โดย
เท่ากับจุมเจ้านี่มีพี่น้องนี่มี4 คนบ่
โดย
แต่เป็นกันน้องปะตลา
อืม
น้องคอยเป็นไข้
น้องเจ้าเป็นไข้
โดย
ใช้สายอยู่ใช้น้องเจ้าเป็นไข้
ในตารางมัน
เป็นไข้แล้วจังมือแล้ว
2 มื้อนี่
สองมื้อนี้
โดย
ข้าวก็บ่มีข้าว
ฮะ
ข้าวก็บ่มี
นี่เขากับเบา
เข้าไผซะข้างหลัง
เฮอนี่แหละ
ก็เดี๋ยวเป้านั่นให้เด้
ข้าวสาร
ข้าวสาร
โดย
ข้าวเจ้า
ข้าวเจ้าเนาะ
โดย
เฮาอยากได้ไผโซลาร์เซลล์
อยากได้ไฟโซลาร์เซลล์
โดย
เอาอยู่เฮือนเจ้านี่บ่ได้มีบ่
บ่
เอาใต้ยังจะแต่ละมื้อนะน้องล่ะ
ไตโคม
ใช้โคมมา ฮะอยู่ไส
นี่ทางนี่
โอ้
ข้าวก็หมดแล้ว หุงข้าวนี่กิน
นี่โคมนี่ครับไต
อันนี้บ่สมเจ้าใต้แต่ละมื้อนะ
โดย
มีอันเดียวนี่บ่ล่ะ
โดย มีอันเดียวนี่แหละ
อ๋อใช้ใต้ตอนได้นะเฮ็ดใหม่เบิ่งอยู่ฮะ โอ้ ใช้ทานอันนี้เลยอันนี้เนาะ
โดย แบบนี้คืนนี้เฮาไม่ได้กินเลยเขา
เป็นหยังล่ะ
มันมืด
มันมืด
โดย
เอาที่ผ่านมาได้ใส่ชุมเจ้าเฮ็ดนี่ได้ซะ
ไม่ได้กินตลอดเลยมันมืด
มาเจ้าก็เว้าไป
อหลีเบา
โอ้ยบ่อย่าบ่ตัวข่อย
เฮาไม่ได้ตัวอหลีเลย
เอ้า กินข้าวนี่แต่ ตอนเว้นจังซี่บ่หรือตอนคืนบ่ได้กิน
โดย โดย กินแต่ตอนเว้น ตอนคืนเราไม่ได้กินเลย
ประมาณจักโมงจุมเจ้านอน
3 โมง
ฮะ
3 โมง
ตอนคืนนี่ได้
ฮะ
กลางคืนนะ
นอนจักโมง
ตอนเป็น
6 โมง
6 โมง
6 โมง
โดย
6 โมงแลง
โดย
แล้วนอนเลย
โดย
นอนเลยแล้วสิได้กินนี่ได้สักข้าวอะ
เราก็บ่รู้จัก
มันมืดซั่นบ่
โดย เราอยากได้ชาติอันนึงปูเนี่ยนี่
ชาติปูใช้นะ
นี่ในห้องนี่ มีแต่ชาติอันเดียวนี่แหละ
อ้าว เอาเดี๋ยวชุมเจ้านอนอยู่หม่องใดสองคนเนี่ยน้อง
หม่องนี่
อันหม่องนี่ไผนอนนี่
แม่กับพ่อเฮา
แม่กับพ่อ
โดย
แม่กับน้องอีกสองคนบ่
โดย
อ่ะ ใช้น้องมือย่างมาพี่อยู่เจ้า ใช้หม่องนอนชุมเจ้าน่ะ ย่างกลับไปเบิ่งอยู่ฮะ
นี่แหละ
<laughs>
แพเฮานี่แหละนี่
ฮะ
บ่ลีให้อันนี้
อันนั้นผ้าห่มบ่ ผ้าห่มบ่ดีเอาให้เนาะ
โดย มองนี่เฮานอน
โดย
นี่บ่เตียงให้น้ำสะอาด
โอ้ เนาะ พี่น้องเอ้ย บัดนี้อันใช้หมอนได้ซะน้องละ
บ่มีหมอน
หมอนบ่มีบ่
โดย
เอ้า
อันเดียวนี่
ชุมเจ้ามูลใช่มึงอะ
อันเดียวนั่นแหละ
หมอนอันเดียวนี่บ่
โดย
อ๋อ จุดลำอันนี้เนาะ เพิ่นสิว่ากัน หมอนอันเดียวนี่บ่ ชุมเจ้ามูลนำกันนะ
โดย บ่เคยมีหมอนเลย
ใช้อัน เข้ามาในพี้ซะน้องละ บ่ เข้ามาในพี้เจ้านะ ใช้ถือหมอนเข้ามาเบิ่งอยู่หั่น นั่นเจ้าว่านอน เจ้าว่านอนนำกันได้นะ เอา เจ้าลองนอนเบิ่งอยู่หั่น นอนให้บ่เสียงเบิ่งอยู่ เอา เฮ็ดนอนเบิ่งอยู่หั่น เจ้าว่านอนนี่ นอนนี่ได้หนึ่งคืนน่ะ
ไป ไป เฮ้ย นี่เฮานอน
ใช่ เอา ผู้นี้ได้สาบัดนี่ นอนนำกันใช่บ่ เอา น้องเฮ็ดเบิ่งอยู่หั่น
ฮะ
เอา เจ้าว่านอนหมอนหน่วยเดียวนอนนำกันสองคนบ่
โดย
ใช้อันลองเฮ็ดเบิ่งอยู่หั่น คือจุมเจ้านอนนำกันแต่ละมื้อน่ะนอนแบบใด
ตาเดิมเลย
ฮะ แบบซั่นบ่
โดย ให้แบบนี้แหละ
โอ้ แบบนี้เนาะ
โดย
แต่ละมื้อแบบนี้บ่
โดย
พี่น้องเอ้ย
ตีนเฮาแบบนี้แหละเนาะ
ฮะ
แบบนี้
นอนกลางคืนก็นอนเอาตีนซ้อนจังซี่
โดย
บ่ว่าดอกพี่น้อง บัดนี้อยากได้สาดบัดนี้
โดย
ก็จะได้ข้าวเด้ ข้าวกะ
เฮาสาดกับหมอนให้
เด้
ฮะ
บ่มีข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว อันนั้นข้าวเจ้าอะนะเนาะ
โดย
เอ้า พี่น้องเอ้ย แต่บ่เชียงนี่มีอยู่ แต่ว่าข้าวนี่บ่มี เบิดเลย มีแต่สิเอาแนวกับมาให้เด้อ
โดย
เอาแนวกับแนวอยู่แนวกินมาให้ แต่ว่าเจ้า อัน ทางน้องเมยนี่ว่า เจ้าอยากได้สาดแม่นบ่
โดย
โอ้ อยากได้มาเฮ็ดหยังนั่นล่ะ
เขาปูนอนนี่แหละ
ฮะ
ปูนอนนี่แหละ
แต่ในมื้อนี่นอนแบบนี้เนาะ
โดย
โอ้ ก็เลยอยากมาปูนี่เนาะ
โดย
อันนี้ก็ผู้ยังคือมันคือควายแท้นี่
แบบนั้นแหละเฮือนเฮา แบบนั้นแหละเฮือนเฮา
โอ้ย มันสิบ่ล้มทับเจ้าบ่นี่
ล้มแล้วเทื่อหนึ่งทับหัวเฮา
อันนี้
โดย
ล้มทับหัวเจ้า
โดย
<laughs> เจ็บบ่ล่ะ
เจ็บแหละ
โอ้ เนาะ
โดย
ລະວັງເດີນີ້ເດີ ເຈັບອີກນີ້ແລ້ວໄດ໋ນີ້.
ໂກຍແຮງໂຕະ
ຕ່ຳໂລບໍ່?
ຕ່ຳໂຫ.
ເປາະອັນໃຫ້ເລີຍ.
ບໍ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາ ສາເບິ່ງ ຮູ້ສຶກວ່ານຳລົດບໍ່ແຊງນີ້ ມີບໍ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສາດນີ້ ດຽວໄປເບິ່ງກ່ອນ ວ່າຕອນນັ້ນເອົາໄວ້ຢູ່ ໄປເບິ່ງນຳກັນຢູ່ໃນລົດເດີ ທ່ານບໍ່ມີກໍຖືວ່າບໍ່ໄດ້ເດີຫຼ້າເດີ.
ໂດຍ.
<laughs> ເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະຕຸກນ້ຳກະຕຸກໃນ ອັນນີ້ບໍ່ໄປຫາກິນຢູ່ນຳພຸ້ນນະ?
ໂດຍ.
ສາມກະຕຸກນັ້ນ.
ນີ້ບໍ່ຫຍັງ
ບໍ່ຕຽງ
ບໍ່ຕຽງໃຫ້ເຮົານີ້ແຫຼະ.
ນ້ຳສາດ
ໃຫ້ນ້ອງເຮົາກິນແລ້ວ ເອົາ ເອົາໃຫ້ເຮົາ ເອົາ.
ບໍ່ ແມ່ນຫຍັງສະຫໍ່ຫຍັງອັນນີ້?
ເຂົ້າ.
ເຂົ້າ.
ຮະ?
ເຂົ້າສຸກ.
ເຂົ້າສຸກ. ໂດຍ. ເອົາ ຄືຫໍ່ໝົກແນວນີ້ນັ້ນລະ?
ແບບນີ້ແຫຼະ.
ວ້າຍ ຕິບບໍ່ມີບໍ່ ຕິບເຂົ້ານະ?
ມີແຕ່ໜຶ່ງນີ້ແຫຼະ.
ໃຊ່ເບິ່ງຫາ.
ມີແຕ່ໜຶ່ງ.
ອັນນີ້ບໍ່ມີຕິບເຂົ້າໃສ່.
ໂດຍ.
ໄດ້ຫໍ່ໝົກໄວ້ແບບນີ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້ ເນາະ ຕິບເຂົ້າບໍ່ມີ. ຖ້ວຍບ່ວງນີ້ຢູ່ໃນຄອບຄົວເຈົ້ານີ້
ບໍ່ມີ.
ມີຢ່າງລະຈັກອັນ?
ມີຖ້ວຍ
ສອງອັນ.
ສອງ ມີບ່ວງສອງ ເທົ່ານັ້ນ.
ຖ້ວຍສອງ ບ່ວງສອງ.
ໂດຍ.
ແລ້ວກະເປັນພວກ <coughs> ຫຍັງພີ່ນ້ອງ?
ໝໍ້.
ໝໍ້.
ຖ້ວຍ ໝໍ້ ໝໍ້ໜຶ່ງ ແລ້ວຫວດອັນໜຶ່ງ.
ບໍ່ມີດຸຫວດ.
ຫຶ?
ຫວດອັນໜຶ່ງ ມັນ
ໃນຫວດນີ້.
ໃຊ້ເອົາມາເບິ່ງຫາ ມາ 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 ໃຫ້ນ້ອງເມຍເອົາມາເບິ່ງເອົາ. ໃຊ້ຫວດນະ.
ຫວດ.
ກໍຈັກປີແລ້ວນີ້?
13 ປີແລ້ວ.
ຫວດນີ້ໄດ໋.
ໂດຍ.
ບໍ່ໄປເຈົ້າກໍ 13 ປີ ເວົ້າໄປເລື້ອຍໆ.
ເດືອນໜຶ່ງເຮົາເຂົ້າໃຈ.
ໂອ້ຍ.
ໝໍ້.
ອັນນີ້ໝໍ້ໜຶ່ງ ອັນນີ້ເນາະ.
ໂດຍ ໝໍ້ໜຶ່ງ.
ອັນໂຕນີ້ນີ້ຊິຫຼາຍປີຢູ່ນີ້ ມັນທົນນີ້. ຍັງມາຍັງສາອັນນີ້ນະເນາະລະ.
ເຂົ້າ.
ມາເຂົ້າບໍ່?
ໂດຍ.
ອັນນີ້ໝໍ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ມີແຕ່ຢ່າງອັນເກົ່າເບິດ ແລ້ວກະບໍ່ຄ່ອຍມີຫຼາຍປານໃດເນາະ.
ໂດຍ.
ໜັກສຸດນີ້ເປັນຖ້ວຍບ່ວງບໍ່?
ໂດຍ.
ຖ້ວຍບ່ວງນີ້ຢ່າງລະສອງ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ. ດຽວນ້ອງເມຍໄປກັບບໍ່ຊຽງກໍໄດ້ເດີ.
ໂດຍ.
ອັນເຈົ້ານັ່ງຢູ່ນີ້ກໍໄດ້ເດີ ຜູ້ເອື້ອຍເດີ.
ໂດຍ.
ໄປລຸກມານ້ອງລະ ໄປເບິ່ງກ່ອນ. ໂດຍ. ໃຊ້ຖ້ວຍບ່ວງເຈົ້ານະ ພາບໍ່ຊຽງໄປເບິ່ງຖ້ວຍບ່ວງກ່ອນ.
ຖ້ວຍບ່ວງບໍ່?
ດຽວເຈົ້າຕົວະຂ້ອຍໄດ້ ເຈົ້າວ່າມີສອງໃບສາມໃບ. ໃຊ້ ໜຶ່ງ ບ່ວງໜຶ່ງ.
ນີ້ແຫຼະ.
ໃຊ່ นี่สามนี่เนาะ
ບ່ວງສອງ ບ່ວງ
ບ່ວງສອງ.
ໂດຍ.
ໃຊ້ຈອງເດ້ ຈອງຕັກໃຫຍ່ໆບໍ່ມີບໍ່?
ບໍ່.
ໃຊ້ຄົກເດ້ຊະນ້ອງລະ.
ຄົກນັ້ນແຫຼະ.
ໃຊ້ຄົກນະ. ໂອ້ ເອົາເກັບລຽງໄວ້ດີໆແດ່ນ້ອງລະ. ຄົກສາກເດ້ບັດນີ້ ໃຊ້ສາກຕຳ ອັນນີ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້ ເກືອ ປາແດກ ແປ້ງນົວ.
ໂດຍ.
ມີຢູ່ບໍ່?
ມີແຫຼະ.
ມີຄົບຢູ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ປ້າ ບໍ່ຍັງສະຖົງຍັງສະອັນນັ້ນນະ ນີ້ໆ ບໍ່ ຖົງອອງນ້ຳເຈົ້າບໍ່ນັ້ນນະ?
ອາບນ້ຳນີ້ເດ້ ເທິງນ້ຳ.
ໂອ້ ໄປເອົານ້ຳມາໃໝ່ໆບໍ່ນີ້?
ໂດຍ.
ໂອ້
ເຮົານີ້ແຫຼະຕັກ.
ເຈົ້ານີ້ບໍ່?
ໂດຍ. ເຮົາຕັກເລີຍ ອາບນ້ຳເລີຍ.
ໂດຍ ເບິ່ງໆ ແປັບໜຶ່ງ ບໍ່ຊຽງລົງກ່ອນຊະ ເອົາເກັບໄວ້ໃນເສື້ອຜ້ານະ. ໂອ້ ຜູ້ເນາະ ໄປ ບາດນີ້ພີ່ນ້ອງໄປເບິ່ງຂອງຢູ່ໃນລົດ ຈັກຊິໄດ້ຫຍັງ ມີຫຍັງແດ່ເນາະ. ເອົາເນາະ ນ້ອງເມຍ ເຄີຍຕຳເຂົ້າຢູ່ບໍ່?
ໂດຍ.
ຮະ?
ໂດຍ.
ຕຳເຂົ້າເປືອກນີ້ໄດ໋?
ໂດຍ. ເຄີຍ.
ເຄີຍຢູ່ເນາະ?
ໂດຍ.
ເບິ່ງກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາຢູ່ບໍ່ກ້ວຍ?
ໂດຍ.
ມາ ມາພີ້ ບໍ່ຊຽງຊິເອົາກ້ວຍດິບໄວ້ໃຫ້ ຫ້ອຍໄວ້ເຮືອນໃນຊານນີ້. ເອົາ ນີ້ເດີ ເຄືອໜຶ່ງ.
ໂດຍ.
ແຕ່ວ່າມັນບໍ່ສຸກໃດ ເອົາຊຸມເຈົ້າຫ້ອຍໄວ້ໝ່ອງອັນ ຫຍັງເພິ່ນຮ້ອງນະ ຂີ້ຕະໄພເຈົ້າຫັ້ນເດີ.
ໂດຍ.
ເອົາໄວ້ຂີ້ຕະໄພ ດຽວມັນສຸກກໍຊຸມເຈົ້າກໍປິດກິນເລີຍ.
ໂດຍ.
ເນາະ.
ໂດຍ.
ເອົາ ມາເບິ່ງພີ້ກ່ອນບາດນີ້ລະ. ຊິມີຢູ່ບໍ່ສາດນີ້? <laughs> ຢາກໄດ້ສາດປູນອນ.
ໂດຍ.
ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາເນາະ ພໍດີເລີຍ ຮຽບຮ້ອຍຊະ. ໂອ້ຍ ເອົາ ພາຍເອົາກ່ອນ ພາຍ ພາຍ ພາຍ. ເອົາ ບາດນີ້ ກີ້ນີ້ເຈົ້າວ່າຫວດ 13 ປີຊັ້ນບໍ່?
ໂດຍ.
ເອົາໃໝ່ເລີຍບາດນີ້ເດີ.
ໂດຍ.
ເອົາ ອຸ້ມເອົາລະ.
ຂອບໃຈ.
ອໍ ໂອ້ ປາກະປ໋ອງ ອັນນີ້ປີ້ງໄກ່ເດີ ນີ້ເດີ ພາກັນກິນເດີ.
ໂດຍ.
ລ້າງມືລ້າງຫຍັງນະ ພາກັນກິນເຂົ້າກິນນ້ຳເນາະ.
ໂດຍ.
ເບິ່ງ ດຽວບໍ່ຊຽງຊິຫິ້ວໃຫ້ດອກໝາກກ້ວຍນະ. ໄປຍ່າງ. ໂອ້ຍເນາະ ຊິໄປຟ້ອນໝໍລຳຢູ່ໃສເດ້ມື້ນີ້ ຢູ່ຄະນະໃດເດ້ນີ້ເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ຄືແທ້ນີ້ເນາະ. <laughs> ໄປຫາມ່ວນອາຫານຢູ່ໃສເດ້ນີ້. ໄປ ຂຶ້ນໄປເທິງພຸ້ນແຫຼະບາດນີ້. ເອົາໃຫ້ເອື້ອຍຮັບ. ເອົາ ອຶບ ອຶບ ອຶບ
ນ້ຳປຽກເລີຍ.
จับก้อน เอาออกก่อน ปงปา
เอาปงปาก่อนน้องละ
ปงเวนนี่ นี่กับเวนนี่
เอานี่
กล้วยเวนนี่
<laughs> ยับเข้าใกล้ๆ กัน <laughs>
อุ้ย แมวนี่
แมวกันเนาะ
โดย
เอาปงปานี่เด้อ
โดย
อันว่ากับข้าวนี่พากันกินอยู่เด้อ เดี๋ยวมันสิเสียเด้อล่ะเด้อ
โดย
กับมุยเนาะ
โดย
เปลี่ยนใหม่ซะ แต่ว่าติบข้าวบ่มีซ้ำพี่น้องเอ้ย
บ่าวนางกินข้าวบ่
ไผ
บ่เตียง
นั่นบ่าวอยู่นี่เด้
บ่บุญบ่
โดย
เพิ่นเฮ็ดหยังน้องล่ะ
เราบ่กินข้าว
กินข้าว
โดย
ให้เราออกไปได้กินนี่
โดย
บ่เตียงตีกับสมาเนาะ
จักได้เห็นบ่ฮู้คือกันเด้ <laughs> มื้อนี้อันบ่เสียงกันสิพากันกลับบ้านเด้อ
โดย
ไปรอบหน้ารอบในพุ่นแหละสิขึ้นมาหาใหม่เด้อล่ะเด้อ
โดย
บ่เสียงก็มาครั้งแรกพี่น้องเอ้ย เอาสาดไปปูหม่องนอนให้เบิ่งแหน่
โดย
ไป ลองพึ่งเบิ่งอยู่ห่ะ หม่องนอนเพิ่นบ่มีสาดปู ใช้ปูเป็นอยู่บ่ นี่แหละหม่องหมอลำเวทีเจ้านี่นอนอยู่นี่แหละ เอาเคลียร์ขึ้นละ ระวังเด้อหาโลมเด้อทางหัวพุ่นน่ะ โอ้ยเนาะ
โดย
โอ้ ยังใหม่อยู่เด้ คิวๆ เนาะ
โดย
สาดใหม่ๆ เด้พี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันได้ใช้งานอยู่ ยังคิวๆ เลย เอาเสียงซื้อติดรถไว้หั่นแหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเอาไว้ปู เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ ระหว่างเดินทาง พอดีทางน้องเพิ่นบ่มีป่องปูหม่องนอน โอ้ คักบ่
โดย คัก
สาธุ คักๆๆ บาดนี้ เนาะ มาสะมา มานั่งพี้ก่อน เจ้าน่ะเข้ามาในนำน้องพี้เนาะ เดี๋ยวบ่เสียงสิเดินทางแล้วบาดนี้เด้อ
โดย
เอาน้องนั่งสัมผัสมื้อก่อนเนาะ มื้อนี้เอาซ้ำนี้ก่อนเด้อล่ะเด้อ
โดย
เป็นหลักๆ เลยก็สิเป็นหมอนเนาะ
โดย
หมอนนี่หมอนหน่วยเดียวพี่น้องเอ้ย
อุ้มแมวกิน
โดย ใช้เบิ่ง โอ้ยเนาะ แมวนี่ก็โพดแล้วนี่ เอา อุ้มไว้ก่อน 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 เอา โอเค สาน้องหล่าเด้อ บ่เสียงเดินทางก่อนบัดนี้เด้อ
โดย
ขอบใจเด้อ
โดย
ขอบใจเด้อ
โดย
อยู่ดีมีแฮงเด้อ ให้ร่ำให้รวยเด้อ ตลอดปลอดภัยเด้อ
โดย เอาเก่งๆ น้องหล่า โดย อ่ะ ยิ้มเด้อ ยิ้ม ลองยิ้มเบิ่งอยู่ฮะ <laughs> เอาเนาะ มีแต่พากันกินข้าวกินน้ำซาเนาะ
โดย
บัดนี้ก็สิได้นอนดีๆ แน่จักหน่อยอยู่ดอกบัดนี้เนาะ มีสาดเลย
โดย
สิบ่ได้นอนน่ะก็เอาตีนโพลงลุ่มเนาะบัดนี้เนาะ
โดย
ขอบใจเด้อ
โดยเองล่ะ เอา สบายดีพี่น้อง
สบายดีเด้อ ให้ร่ำให้รวยเด้อ ตลอดปลอดไพ
เดินทาง
เดินทาง
ตลอดปลอดภัยเนาะ
โดย เดินทาง
ขอบใจเด้อ
เดินทางตลอดปลอดภัยเด้อ
โดย อ้าว โอเค สบายดีพี่น้องอีกรอบนึงล่ะ
สบายดี
สบายดี
อ่ะ เอาถอดไมค์มาให้บ่เชียงแน่ นี่นะ เจ้าฮะ โอเค ไป บาดนี้เด้อ ไว้โอกาสหน้าพ้อกันใหม่เฮาเนาะ ฮ้อนแท้นี่เนาะ อุ้ย โห เฮือนเฮากะ เอ้า โอเคเด้อ ไปทางไหนล่ะบาดนี้ ลงอันน่ะ ไปประตูหนีภัยเจ้านี่บ่ ลงทางนี้บ่พี่น้องเอ้ยเนาะ หรือว่าลงทางนั้น ประตูหนีภัยเฮือนเฮานี่ลายโลนี่เนาะ ทางนี้ก็มีพี่น้องเอ้ย ผู้ ลงทางไหนก็ได้เนาะ ผู้ทุบโป่งหมดเลยนี่ ฮึบ ฮึบ อ่ะ โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ เด้อ นี่มาสัมผัสเบิ่งทางน้องๆ เพิ่นก็ถือว่า โอ้ เป็นระเบียบเพียบฮ้อยดีพี่น้องเนาะ บ่เป็น ส่วนหลายนี่ก็โย อยากลื้ออยากมึนเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ เอ้า บ่ว่าสิเป็นสภาพหน้าเฮือนซานพี่น้องเอ้ย ตามมาก็ของใช้ของสอยเนาะ เป็นไปตามเฮือนตามซานแม่นเบิดเลยพี่น้องเอ้ย อันสิเว้าก็ยกชุดเลยเนาะ บ่มีหยังที่จะใหม่เลย พร้อมที่จะล่มเลยเฮือนกะ เฮือนซานกะ เป็นคุถังกะละมังนะอยู่นะกินกะพี่น้องเอ้ย ของใช้ต่างๆ เนาะ อ๋อ พี่น้องเอ้ยเนาะ เสียงคักแต่ว่าเฮือนเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย ประตูหนีภัย สาม สี่ ห้า ป่อง หกป่องเนาะ โหลดไปทางไหนก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะ โอเคพี่น้องเนาะ บ่เสียงลาพี่ลาน้อง FC กันไปเบิดสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้องเนาะ เดินทางมาในครั้งนี้กับพี่น้องเอ้ยเนาะ ขึ้นมาพี่ได้พี่น้องอยู่บ้านวังคูน ขึ้นกับเมืองเซโปน แขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเนาะ เป็นคลิปท้ายคลิปพี่น้องเนาะ ขึ้นมารอบนี้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไว้โอกาสรอบหน้ารอบในเด้อพี่น้องเด้อเนาะ จั่งว่ากันอีกต่อเนาะ ขึ้นมาหาทางน้องๆ เพิ่นพี่น้องเอ้ย แต่ละเขตแต่ละหมู่บ้านเนาะ เอา มื้อนี้บ่เสียงก็ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงกันเบิดสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาฮับมาชมพี่น้องเอ้ย เป็นกำลังใจให้ทางบ่เสียงตลอดมาพี่น้องเนาะ อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยกันเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ย ไปก่อน สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่คู่สู่คนเด้อเนาะ สบายดี